สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกล่องสกิน Ultimate สิบห้า คูปองอ่ะแล้ววันนี้นะคะก็จะมีเป็นตาลเชิญสกินพิเศษเลือกรับ หนึ่ง สกินในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองนะคะ แล้วก็ เอ่อเป็นสกินการกลับมานะคะของเอลสุ Demonic นะคะ ก็ชื่อเรียกว่าเอลสุหุ่นยนต์นั่นเอง เดี๋ยวคลิปนี้นะคะก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมแล้วก็กล่องสุ่มด้วยนะคะอ่ะทั้ง สาม กล่อง สาม กิจกรรมกันไปเลยนะคะอ่ะคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะเพื่อไม่พลาดกิจกรรม rov อะไรใหม่ๆนะ ก็คือเราอะ พูดว่าไงดี ทำคลิปช้านะคะ เพราะว่าติดงานติดธุระนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่านะคะสำหรับสกินตัวเอลสุนะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี สกิน rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสกินของตัวเอลสุนะ เป็นสกินระดับ Miracle โอ้ยรอบนี้คิดว่าอาจจะมาคุ้มนะ เพราะว่ามาหลายรอบแล้วนะ จริงๆเราสุ่มไปตั้งแต่รอบแบบว่าช่วงแรกๆแล้วนะ เดี๋ยวจะมาบอกราคาคูปองให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการซาเวเลียเสียเวลานะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ กิจกรรมตั้งแต่วันที่ สอง นะคะ จนถึงวันที่ สิบห้า นะ ราคาเดี๋ยวบอกคร่าวๆนะคะอ่ะ ก็กฎกติกาสามารถมาอ่านตรงนี้เพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบว่า เปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆนะ เดี๋ยวเรามาทำการเลือกกันดีกว่า คือเรามีสกินไปแล้วไง มันก็เลยแบบว่าให้เลือกอะไรอย่างนี้นะ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมนะคะ อ่ะ เลือกเป็นหนึ่งชิ้นนะคะ หน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะ เปิดครบห้าช่องก็จะได้เป็นรูปโปรไฟล์เอลสุระดับ เอ่อ รูปโปรไฟล์เอลสุ Demonic นะคะ แล้วก็ถ้าครบเป็นว่า เก้า ช่องนะคะ เก้า ช่องราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สิบสี่ ช่องเนี่ยจะได้เป็นคัมภีร์ขั้นสูงนะ ก็จะเป็นแบบว่าตราอัญเชิญสกินอ่าแต่จริงๆแล้วนะคะ สมมุติว่าอ่าเดี๋ยวเราจะลองเปิดนะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ สาม สกินก็จะเป็นสกินที่เปิดครบ เก้า ช่อง แล้วก็จะเป็น หนึ่ง สกินที่เราเลือก แล้วก็อีกสกินหนึ่งก็จะเป็นสกินตัวเอลสุนะคะอ่ะห้าช่องจะเอาแค่รูปโปรไฟล์ราคาจะอยู่ที่ หกสิบสาม คูปองนะคะโอ้ยคูปองเราไม่พอเดี๋ยวเราลองเปิดจำเจิมหนึ่งช่องให้ดูนะคะ ราคาหนึ่งคูปอง <laughs> ได้เพชรมา เราคงไม่สุ่มแล้วนะ เพราะว่ามีหมดแล้วนะคะ ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ราคาคูปองจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คูปองนะคะ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย แต่เราคิดว่าไม่น่าเกิน หนึ่งพันสองร้อย นะคะ อ่า หนึ่งพันสองร้อย จะได้ไปทั้งหมด สาม สกินก็เฉลี่ยสกินละ สี่ร้อย นะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบหรือไม่ชอบนะคะ แต่เดือนกุมภานี้เดี๋ยวมีสกินใหม่มาอีกเยอะอยู่นะ แต่สกินเอลซูก็มาบ่อยนะคะ เออ ใครชอบเอลซูก็ลองซื้อลองซื้อเล่นอะไรกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสกินตัวเอลซูกันเลยดีกว่านะนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าสมรภูมิการรีวิวสกินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เขาเรียกว่าเป็นสกินตัวเอลสุหุ่นยนต์นะคะ เอฟเฟกต์วาร์ป เฮ้ย เอฟเฟกต์วาร์ปก็จะเป็นประมาณนี้กับมือปีก ฟอบแฟบฟอบแฟบพัดลม อ่าหมุนหมุนหน่อยแล้วก็วาร์ปมานะคะ อุ้ย อาร์ วี ตุดจีน มีแบบพิวเลือดแบบตุดจีนด้วยน่ารักจัง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกตินะคะ ก็จะออกเป็นสีฟ้าฟ้าก็หุ่นยนต์อ่ะ เอ้ยเอ้ย อ่ะลองสีฟ้าฟ้าหุ่นยนต์นะคะ ทุกคนจะเป็นประมาณนี้สำหรับโจมตีปกตินะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสกิลที่หนึ่งนะคะ เป็นสกิลเปิดแผนที่ โอ้ว้าว เราไม่ค่อยเล่นตัวเอลซูเลย นี่สกิลที่หนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรามาดูเป็นสกิลที่สอง ขอปึ้งคมๆเรียบร้อยนะคะ ดูสกิลที่สองอีกหนึ่งทีนะคะ ช้าๆชัดๆ นี่ก็จะเป็นแนวแบบว่าสีฟ้าเงินเงินก็เป็นแบบ feel feel อิเล็กทรอนิกส์หุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะ นี่สวยมาก เออลองยิงมาทางนี้ เดี๋ยวเรามาทำการดู ultimate กันนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่าจะให้เห็นชัดๆนะ อ่ะ ปึ๊บ อืม นี่แน่ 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 เอยอ่ะ ยิง ตรงนี้นะก็จะเป็นสีฟ้าๆประมาณนี้นะคะ เหมือนแบบว่าปล่อยนกปล่อยอะไรไป ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับเอฟเฟกต์สกินของตัวเอลสูนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูที่กล่อง rov ที่มาในวันนี้ดีกว่าว่าสกินไหนน่าเก็บหรือว่าไม่น่าเก็บนะคะ เรานะคะมาเริ่มกันที่เป็นกล่องตาลเชิญสกินวิเศษเปิดเพื่อเลือกรับนะ ถ้าเลือกรับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ถ้าในนี้นะคะ แนะนำให้เลือกเป็น skin ล้อเลี้ยวอันนี้นะ เขาบอกว่าล้อเลี้ยวอันนี้แล คือเราเคยได้มาแพงอยู่นะ อันนี้เป็นแบบว่า เราแนะนำให้เลือกเป็นล้อเลี้ยวกับตัวทูเลนนะคะทุกคน ไม่รู้ดี เราคิดว่ามันคุ้มที่สุดแล้วนะ อ่า แล้วก็กล่องนี้เป็นกล่องสกิน ultimate สกิน ultimate ก็คือมีให้เลือกปะ เอ้ย มีหมดแล้ว เป็นไปได้อย่างไรนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบเปิดเพื่อเอาใบพัดเนี่ยไปแลกนะคะ คือถ้าเอาไปแลกยังไงอะสกิน ultimate นะคะ ก็อยู่ที่พันสองอยู่แล้วนะทุกคน เหมือนว่าแบบเกมมันอะจะล็อกไว้ให้แบบว่าสุ่มแค่พันสองอะไรอย่างงี้นะ พูดว่าไงดี ล็อกอะให้เอามาแลกแบบพันสองซึ่งราคา skin มันก็พันสองอยู่แล้วนะคะอ่ะถ้าใครแบบว่าอยากได้ราคาถูกๆก็ต้องรอแบบว่าช่วง flash sale มันลดแบบ Mystery Box หรือว่าลดกระหน่ำ Summer Sale อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับ Ultimate ว้าว แต่ skin สวยทุกตัวเลย ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่เราถ้าในนี้นะคะให้เราเลือกเราคิดว่าเราชอบ skin ตัววูคองนะ รู้สึกว่ามันแบบตุ๊บตับตุ๊บตับอลังการงานสร้างดีนะคะเอ่อคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ skin ส่วนใหญ่เราก็จะเป็น skin ที่แบบว่าเก่าๆนะคะ สมัยยังมีตังเติมเกมนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังเติมเกมแล้วนะคะทุกคนจนมาก คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ